ครับก็สวัสดีครับ พบกับผม The Mon Channel นะครับ ก็หลังจากที่พักหลังนี่ก็จะเงียบหน่อยครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิป ลงให้ชมเท่าไหร่ครับ หลังจากที่มาตรการของรัฐนะครับ เขาสั่งห้าม เดินทางข้ามจังหวัดนะครับ ในช่วงโควิดระบาดครับ ก็วัดต่างๆก็ได้ปิดครับได้ปิดไม่ได้ให้คนเขาไป เช่าหาบูชาหรือว่า ไปกราบไหว้ เกจิดังๆก็ส่วนใหญ่ครับ นี่ก็เลยวันนี้ก็จะ เอา ชุดประจำตัวของ สายระยองครับ สายระยองสาย ของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็เป็น หลวงพ่อทองสุขนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่ทิมลูกศิษย์หลวงปู่แก้วนะครับ แห่งบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ นี่เป็นของวัดหนองฆ้อนะครับ ก็นี่เป็นชุดประจำตัวผมที่ผม ขึ้นคอ พกติดตัวตลอดนะครับ ก็จะมี เหรียญเม็ดฟักครับ เหรียญเม็ดฟัก เหรียญเม็ดฟักเป็นที่ระลึกฉลองหอระฆังนะครับ ของ ปี 2564 นี่แหละครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เม็ดฟัก อันนี้จะเป็นเนื้อ ทองแดงมันปูครับ ทองแดงรมดำมันปูครับ นี่ครับ ที่ระลึกหอระฆังครับ ปี 64 ก็จะเหลี่ยมสามห่วงครับใส่กระสอย โดยส่วนใหญ่ผมก็อีกองค์หนึ่งผมก็ บางทีก็จะแขวนคู่กันกับองค์นี้ครับ นี่จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่าง อันนี้จะเป็นเหรียญปี 62 ครับ ปี 62 อันนี้ฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ 83 ปี เจริญพรครับ ปี 62 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เป็นรูปเต็มองค์ ข้างหลังจะเขียนที่ระลึก สร้างหอระฆัง อันนี้ค่อนข้างเลขสวยนะครับ789เสียดายเลขข้างหน้าครับตัวเดียวครับน่าจะเป็น6789ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะแขวน เส้นนี้แหละครับ แต่บางครั้งผมก็จะติดกับ ของ ล็อกเก็ตของหลวงปู่หกไปครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกจิภาคตะวันออกที่ผม ศรัทธาและกราบไหว้ครับ นี่ครับผมก็จะแขวนคู่กัน ก็จะ สับเปลี่ยนกับองค์นี้ครับเป็นบางครั้งครับ แต่โดยรวมก็จะเป็น เกจิ นี่นะครับของหลวงปู่หกนี่แหละครับล็อกเก็ตนี่ครับ ก็จะคู่ กับ องค์นี้ตลอดครับเส้นนี้ ก็จะมีสับเปลี่ยนบ้างครับ แล้วก็มาดูอีก2องค์ครับที่ผมติดกระเป๋าเสื้อไปตลอดนี่ก็จะเป็น2องค์นี้ครับ จะเป็นคุณแผนพายคู่ครับ คุณแผนพายคู่ ครับหลวงพ่อทองสุข วัดหนองฆ้อครับ คุณแผนพายคู่ก็เป็น พระที่ออกปีนี้เหมือนกันครับ ปี2564ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเหลืองนะครับเนื้อเหลือง ซึ่งมวลสารก็ ค่อนข้างเยอะนะครับของคุณแผนพายคู่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นหนุมานครับ หนุมาน วัดหนองฆ้อครับ เนื้อทองทิพย์ ซึ่งหนุมานนี่ จะออก ปี2563นะครับ เป็น หนุมานชินบัญชรรุ่นแรก ที่ระลึก ครบ7รอบ ของหลวงพ่อทองสุขครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับชุดประจำกายผมที่ผม ติดตัวทุกวันครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็ประสบการณ์ก็ มีให้เห็นตลอดนะครับโดยเฉพาะเม็ดฝักนะครับเม็ดฝัก เหรียญเม็ดฝัก เหรียญจิ๋วๆแต่ประสบการณ์ หลายอย่างแล้วนะครับประสบการณ์ ล่าสุดก็เป็น เหรียญพญาครุฑนะครับพญาครุฑที่เพิ่งออกพร้อมกับคุณแผนนี่ก็มีประสบการณ์กันเลยครับ แล้วก็จะมี เดือนหน้านี่ครับเดือนตุลานี่ก็จะมี ปกใบมะขามนะครับซึ่งจะออกเดือนตุลานี่ครับเป็นเหรียญ เป็นกฐินนะครับที่ระลึกกฐินปี64ครับ ก็จะออกตุลานี่แหละครับ มี อาจจะมีเนื้อทองแดงผิวไฟหรือเปล่าครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับจะสร้างแค่ 30,000 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดง ถึงงานกฐินนะครับเป็นที่ระลึกกฐินปี64ครับ ก็ตุลานี่ก็น่าจะ ได้เห็นนะครับเดี๋ยวถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ก็ถ้าหลังจากที่ วัดเปิดแล้ว ตอนนี้วัดก็น่าจะเปิดให้เขาไปบูชาวัตถุมงคลได้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ลองติดต่อ ดูติดตามทางเพจวัดด้วยแล้วกันนะครับก็เพื่อมีมาตรการอะไรประกาศออกมาครับแต่ก็เห็นลงน่าจะไปกราบ น่าจะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อได้แล้วนะมั้งครับ แล้วก็น่าจะเข้าไปบูชาวัตถุมงคลได้นะครับวัดน่าจะเปิดแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ มาตรการก็ ล็อกดาวน์ไป นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวถ้ามี เหรียญออกมาแล้วก็จะมารีวิวให้ชมทำคลิปให้ชมอีกเช่นเคยแหละครับแต่ช่วงนี้พระที่จองไว้ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่หลายรุ่นครับ บางสายก็ยัง จองไว้เป็นปีก็มีแหละครับยังไม่ทันได้ออกอยู่ เดี๋ยวถ้าได้มีออกมาก็จะมารีวิวให้ชมกันตลอด เหมือนเดิมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้แหละครับก็มาทำคลิปพอหายคิดถึงกันนะครับพออย่าห่างหายไปนานครับก็มีคนนะครับที่ไลน์มาหรือว่าแชทมาอยู่นะครับว่า ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นทำคลิปรีวิวลงบ้างอะไรครับ ก็เลยเอาหยิบ ชุดของ หลวงพ่อทองสุข สายหลวงพ่อสายลูกศิษย์หลวงปู่ทิมหลวงปู่แก้วมา ให้ชมกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้แล้วกันครับเผื่อจะมีคลิปดีๆหรือว่าหลวงพ่อดีๆอะไรมาแบ่งปันก็ ติดตามคลิปต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ